งานนี้ทำท่าจะจบไม่สวยหรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณปอเปี๊ยะพิธีกรชื่อดังนะครับออกมาประกาศว่าจะเอาเรื่องนะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก่อนหน้านี้เชิญเปิ้ลไอริณเนี่ยมาออกรายการก็สัมพงสัมภาษณ์อะไรกันไปแล้วก็มีผู้จัดการของเปิ้ลไอริณมาด้วยจากนั้นอ่ะเขาก็จ่ายซองค่าตัวกันไปแต่เปิ้ลไอริณออกมาบอกว่าเงินในซองเนี่ยมันหายไปหนึ่งในสามมีคนเอาไปหรือเปล่าคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือจะเป็นการกล่าวพาดพิงพิธีกรหรือว่าทีมงานของเขามีการหักหัวคิวอ่ะเออพูดกันง่ายๆหักหัวคิวค่าตัวของแขกรับเชิญหรือไม่เพราะกล่าวหากันรุนแรงถึงขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมครับปอเปี๊ยะพิธีกรก็ออกมาซัดเลยครับผ่านเพจบอกว่าคลิปตอกหน้าเปิ้ลไอริณผู้จัดการเอาเงินไปเองแล้วโทษรายการ แล้วโทษรายการ เธอบอกว่าไม่ได้เอาไปแล้วมาโทษรายการแล้วก็มาทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นพิธีกรแบบนี้ได้อย่างไรปอเปี๊ยะขอชี้แจงพร้อมหลักฐานประกอบว่าเงินค่าตัวของเปิ้ลที่หายไปปอเปี๊ยะไม่ใช่คนจัดการตามที่คุณเปิ้ลได้โพสต์ว่าทราบจากคนดีลงานวงเล็บหรือที่เข้าใจกันว่าเป็นผู้จัดการของคุณเปิ้ลเองเนี่ยฮะเธอก็จะมีภาพนี้มายืนยันนะคุณผู้ชมครับในเพจ คุยทะลุดราม่าเนี่ยมีคลิปเลยนะ เนี่ยเธอจะบอกว่าเห็นไหมคนที่หยิบเอาเงินเนี่ยมันเป็นผู้จัดการผู้จัดการของเปิ้ลไอริณปอเปี๊ยะเนี่ยพิธีกรเนี่ยยืนหันหลังอยู่นะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะแล้วทำกันแบบนี้รู้กันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจนะครับแต่มันทำให้เพจแล้วก็รายการแล้วก็พิธีกรชื่อดังคนนี้เนี่ยนะครับเธอได้รับความเสียหายเธอได้รับความเสียหาย เธอก็เลยบอกว่า เนี่ยนะเกิดความเสื่อมเสียอย่างยิ่งก็เลยแนบภาพหลักฐานว่าคนที่ฉีกซองเอาเงินคุณเปิ้ลไปคือคนที่ดีลงาน หรือก็คือผู้จัดการของเปิ้ลเองและทำในขณะที่ปอเปี๊ยะยืนหันหลังเห็นไหมฮะภาพเมื่อสักครู่นะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดเธอกำลังบอกว่ากำลังดำเนินการเพื่อความยุติธรรมของตนเองและรายการคุยทะลุดราม่าไม่เคยมีเจตนาร้ายแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณเลยแม้แต่น้อยแล้วก็จ่อที่จะดำเนินคดีแล้วก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยทีเดียวครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สุดยอดมากๆนั่นก็คือกุนเชียงปลาสลิดของขึ้นชื่อสุดยอดจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมรับประทานแล้วอร่อยมากคุณผู้ชมใช้คำนี้เลยนะฮะสดใหม่อร่อยมากเป็นกุนเชียงปลาสลิดนะครับชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะครับหนึ่งชุดก็จะมีอยู่นี่แหละฮะห้าชิ้นเห็นไหมฮะตามตามเส้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon Normal ยุคล Easy New Easy New ออนไลน์ได้หมดเลยนะครับหรือคุณผู้ชมจะกดเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างเห็นไหมฮะไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook YouTube หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่สั่งสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยเพียบเลยนะเป็นจุดยืนของผมยุคลวิเศษสังแล้วก็ทีมข่าวนะครับเป็นปากเป็นเสียงชาวบ้านเอาของดีชุมชนมา นำเสนอนะครับผมหาเฟ้นของที่ดีที่สุดที่อร่อยที่สุดอันนี้เป็นปลาสลิดนะกุนเชียงปลาสลิดหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทน้ำหนักห้าร้อยกรัมอร่อยมากเพราะว่าเราทำสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับรับมา สั่งซื้อกับคุณผู้ชมนะครับทุกอย่างจะต้องบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ของใหม่ตลอดเวลาเอาอย่างนี้ละกันนะครับท่านจะเอาไปยำเอาไปอบเอาไปทอดเอาไปเอาไปต้มได้หมดเลยนะครับนะโอ้โหของดีดูดิน่าทานมากคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทกุนเชียงปลาสลิดนะครับคุณผู้ชมครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีปลาสลิดนะปลาสลิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับเป็นปลาสลิดเน้นๆเลยนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกันนะครับเป็นของขึ้นชื่อของพื้นที่เลยนะครับที่เอามาขายกับคุณผู้ชมชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมเนี่ยสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือไม่ก็ inbox นะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับราคาเท่ากับกุนเชียงปลาสลิดเลยนะครับราคาเท่ากันเป๊ะๆถ้าเป็นปลาสลิดเนื้อเนื้อเน้นๆที่ทอดให้แล้วเนี่ยนะครับจะแพ็คละสี่ตัวนะครับตัวกำลังทานนะครับประมาณสามนิ้วนิดๆนะประมาณสามนิ้วนิดๆผมชอบรับประทานแบบนี้ก็เลยพยายามเฟ้นหาของสดของใหม่จากชุมชนที่สุพรรณบุรีเนี่ยเอามานำเสนอเอามาช่วยเหลือชุมชนด้วยนะรายได้ก็กระจายสู่ท้องถิ่นเห็นไหมฮะมีทั้งกุนเชียงปลาสลิดแล้วก็มีทั้งปลาสลิดทอดชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่ากันเลยนะครับหากคุณผู้ชมสนใจทั้งสองผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาพร้อมกันและเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งไปให้พร้อมกันในคราวเดียวนะครับเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมครับผมยังมีหมูแผ่นนะหมูแผ่นอันนี้จาก ชุมชน ในจังหวัดนครปฐมนะครับ นครปฐมที่นครชัยศรีขึ้นชื่อมากเป็นหมูแผ่นที่ผมไปตามหาและผมเจอผมเจอแล้วก็เป็นของชาวบ้านฝีมือดีนะครับพัฒนาสินค้าในชุมชนพอทานกันไปแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับก็เลยเป็นที่มาที่นำมาขายต่อนะครับเพื่อเป็นเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนผมก็มีรายได้นะครับเป็นปากเป็นเสียงเป็นนักข่าวดูแลทีมข่าวดูแลพนักงานหนึ่งชุดนะครับหมูแผ่นเนี่ยแค่เก้าสิบเก้าบาทอ่าหนึ่งชุดเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์สนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความเห็นไหมฮะไล่มาตั้งแต่หมูแผ่นเก้าสิบเก้านะครับกุนเชียงปลาสลิดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วก็ปลาสลิดทอดสี่ตัวเนื้อเนื้อเน้นๆทุกอย่างสดใหม่เสมออีกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าทั้งสามสินค้านี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อมาได้พร้อมกันเลยนะครับทีมงานก็จะรีบจัดส่งเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านอย่างรวดเร็วย้ำนะครับว่าของเหล่านี้เป็นของชุมชนคุณภาพที่ผมคัดสรรไม่แพ้ชาติใดในโลกอ่ะใช้คำว่าแบบนี้แล้วกันไม่แพ้ชาติใดในโลกผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีได้สนับสนุนชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านตาม ตามอุดมการณ์ของทีมข่าว EasyYukhon ของผมยุคลที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและที่สำคัญรายได้จำนวนหนึ่งก็เข้ามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวที่คุณผู้ชมเห็นผมมีทีมข่าวไปนู่นตัดต่อคลิปทำงานอะไรข่าวนำเสนอกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็ได้รายได้ในส่วนนี้แหละครับที่เข้ามาช่วยจุนเจือแล้วก็ทำให้องค์กรของเราเนี่ยนะครับยืนหยัดอยู่ได้นะโดยที่ไม่ต้องไปหารายได้ในทางที่มันจะทำให้อุดมการณ์เราเสียนะเช่นไปขอสปอนเซอร์เราก็ไม่ต้องทำเช่นจะไปเอ่อเอารายได้เหมือนกับที่บางคนเขาทำในทางที่ไม่ดีอ่ะนั้นเราไม่มีทางทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของชุมชนเหล่านี้เป็นของที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ช่วยกันอุดหนุนและก็สนับสนุนมาโดยตลอดครับ